New Social กับบัญชาชุมชัยเวชใน AIS Play News นะครับ มีคนถามผมเยอะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ตกต่ำแล้วก็ชะลอตัวจนกระทั่งคิดถึงคำว่าถดถอยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันจะนานสักกี่ปี มันจะกินเวลาอีกสักเท่าไหร่นะครับยืนยันตรงๆครับคงจะไม่มีใครเปิดเผยได้ชัดเจนหรอกครับว่านับจากปีนี้เป็นต้นไปแล้วเนี่ยเศรษฐกิจกำลังใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยจะนานกันแค่ไหน ทุกคนอยากให้เศรษฐกิจฟื้นกันทั้งนั้นแหละครับแต่ถ้าดูจากระยะยาวระยะไกลปัจจัยที่เกิดขึ้นนาทีนี้ที่เราคุยกันและยังมองต่อไปในอนาคต IMF หรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศนั้นเป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่จะตอบคำถามนี้กับทุกคนได้ว่าจากนี้ไปอีก 4 ปีเตรียมตัวให้ดีครับว่าเศรษฐกิจนั้นจะชะลอตัวจริงๆและตัวเลขที่ออกมาล่าสุดก็ทำให้เห็นนะครับว่านับจาก 4 ปีก็ต้องนับปีหน้าเป็นต้นไปก็คือ 2023 จนกระทั่งไปถึง 2026 เนี่ยนะครับเศรษฐกิจโลกจะเสียหายหมายถึงว่าถดถอยรวมกันเนี่ย4ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐตัวเลขนี้มหึมานะครับท่านผู้ชมเอา 38 บาทปัจจุบันคูณเข้าไปนั่นก็หมายความว่าอีก 4 ปีข้างหน้าเศรษฐกิจที่จะถดถอยและทำให้เศรษฐกิจโลกนี้ซึมกันถึงประมาณ 4 ปีจะมีมูลค่าถึง 152 ล้านล้านบาทมันเหลือเชื่อจริงๆครับว่าทำไมจะทำให้เราต้องอยู่ในภาวะที่ค้าขายก็ไม่ดีต้นทุนเองก็แพงน้ำมันเองก็อาจจะสูงขึ้นไปอีกแถมส่งออกก็จะแย่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับผมแกะตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าถ้า 4 ปีเสียหายกัน 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐสตาร์ทเริ่มตั้งแต่ปีหน้าเศรษฐกิจทั่วโลกก็จะเสียหายกันประมาณ 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐตกปีหนึ่งก็ประมาณ 38 ล้านล้านบาทถ้าอัตราแลกเปลี่ยนยังคงอยู่ตรงนี้นะครับนึกสภาพดูสิครับว่าเศรษฐกิจโลกที่มหึมาใหญ่โตมีอยู่ประมาณ100 กว่าประเทศขึ้นไปเนี่ย การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับลดลงไปถึงปีละ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐก็คงจะต้องมีที่มาที่ไปถูกไหมครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศพูดถึงเรื่องนี้และคำนวณตัวเลขออกมาเนี่ยผมนึกถึงองค์กรหนึ่งที่เรียกว่า UNCTAD UNCTAD เป็นองค์กรภายใต้ UN หรือองค์การสหประชาชาติและ UNCTAD คืออะไร UNCTAD เนี่ยเป็นตัวย่อมาจากการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาเขาออกมาบอกตัวเลขนี้ก่อนที่ IMF จะคำนวณซะด้วยซ้ำไปครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับจะมีการค้าขายที่ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆและจะทำให้การขยายตัวปีนี้กับปีหน้าไม่ถึง 3% นั่นหมายความว่าเขาลดการขยายตัวเศรษฐกิจโลกถึง 2 ปีซ้อนปีนี้เขาลดเหลือเท่าไหร่แล้วครับปรากฏว่า UNCTAD นั้นจะมีการกดตัวเลขลงมาจนทำให้เศรษฐกิจในปี 2565 เหลือเพียงแค่ 2.5% ส่วน 2566 จะเหลือเพียงแค่ 2.2% นี่เป็นการค้าที่ตกต่ำครั้งหนึ่งในรอบหลายทศวรรษเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ออกมาสนับสนุนกันเลยครับตั้งแต่ IMF จนถึง UNCTAD ที่จะชี้ว่าเศรษฐกิจโลกอีกประมาณ 2-4 ปี มันจะซบเซาจริงๆครับแล้วเราจะอยู่ในภาวะที่เป็นอย่างเงี้ยไปถึงประมาณถึง 4 ปีเต็มๆนะฮะถามว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราจะต้องอยู่ในภาวะของเศรษฐกิจที่ ซบเซาเงียบเหงาหรือถดถอย ดอกเบี้ยก็ขึ้นแรงจะไม่สุด เงินเฟ้อเองแม้ว่าหลายคนมองในทางบวกว่ามันจะไปสุดปีหน้า แต่ก็ไม่แน่เสมอไป สิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าปัจจัยที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยครับ คือความขัดแย้งของภูมิภาคทั่วโลก อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยสะพานเชื่อมไปยังบริเวณภูมิภาคไครเมียที่เป็นของรัสเซีย อยู่ดีๆก็ถูกระเบิดขึ้น และที่สุดปูตินก็บอกว่านี่เป็นการก่อการร้ายโดยยูเครน และที่สุดก็ซัดจรวดเข้าไปตอบโต้ทำให้พลเรือนของยูเครนในเมืองสำคัญก็คือเมืองเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงนั้นเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 17 คน ความรุนแรงต่างๆ เหล่านี้ยังไม่พอครับ แม้แต่การบลัฟกันไปกันมา ระหว่างประธานาธิบดีของสหรัฐกับรัสเซีย เรื่องกรณีระเบิดนิวเคลียร์ ถึงขั้นกับโจไบเดนออกมายอมรับครับว่า นี่อาจจะไม่ใช่คำขู่แต่มันอาจจะเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าถ้าจะมีเหตุการณ์ที่รุนแรงอย่างนี้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีจากนี้ไป นั่นแหละครับ จึงทำให้หลายคนประเมินว่าที่สุดแล้วโลกจะมีภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างมากๆ แม้แต่เรื่องของดอกเบี้ย ทุกครั้งของการขึ้นดอกเบี้ย 1% ของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับจะทำให้เศรษฐกิจของโลกที่ร่ำรวยแล้วหรือพูดง่ายๆว่าพัฒนาแล้วเนี่ยจะมี GDP ลดลง 0.5% และทุกครั้งที่ขึ้นดอกเบี้ย 1% ของแบงก์ชาติสหรัฐ ก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศเกิดใหม่ มี GDP หดหายไปประมาณ 0.8% ในเวลา 3 ปีข้างหน้า เห็นไหมครับ ทั้ง UNCTAD และ IMF มองไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีข้างหน้าว่าเศรษฐกิจนั้นจะถดถอยจะซบเซา จะฟุบ จะใช้คำอะไรก็ได้ ซึ่งมันหมายถึงว่าบรรยากาศของเศรษฐกิจนั้นไม่สู้ดีเลยครับ แม้แต่กรรมการผู้จัดการของ IMF เธอเป็นผู้หญิง เธอเข้ามารับตำแหน่งในช่วงของไม่กี่ปีที่ผ่านมา เธอยังบอกเลยนะครับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นมีแต่ความมืดมน มืดมิด และดูจะมืดขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าเรากลับมาที่นี่ครับ แม้จะเป็นข้อมูลหรือข่าวร้ายยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรารู้จักปรับตัวแล้วก็มองไปข้างหน้าและตั้งรับกันเอาไว้ ต่อให้จะมืดมิดยังไง ก็ขอให้มีแสงสว่างกันบ้าง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญนะฮะ เตรียมตัวกันครับ ถ้าเราจะต้องเจอเศรษฐกิจหายไปถึงปีละ1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในอีก 4 ปีข้างหน้า